สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แท้งแมนทีวีวันนี้เป็นการพบกันระหว่างอาร์ทรูปะทะบัดดี้เมอร์ฟี่ปะทะมาร์คเฮนรี่ปะทะแมทฮาร์ดี้ปะทะเคนปะทะเซซาโร่ปะทะดอฟซิกเลอร์ปะทะเชมัสนะครับผม ในแมตช์8เศร้านะครับ กติกา Elimination Chamber คือกดออกทีละคนนะครับผม จนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายที่เป็นผู้ชนะเพียงผู้เดียวนะครับ ในสนาม Extreme นะครับผมแหมเสียดายน่าจะจัดที่สนาม Elimination Chamber นะถึงจะดูเหมาะ โอ้โห คนแรกครับ ออกมาแล้วครับผม สายโยกครับสายโยก ถูกใจวัยรุ่นสายโยกครับคนนี้ มันจะออกมาแล้วครับนักมวยปล้ำถูกใจวัยรุ่นสายโยกยุค 2000 นะครับผม เมื่อก่อนนี่โอ้โหโยกโยกแรงมากครับ เปิดตัว ฮาร์ดี้บอยอะ ฮาร์ดี้บอยออกมานะครับผม โอ้โห ในมาดนี้ คล้ายในอดีตนะแต่อายุมากขึ้นแล้ว โหถ้าเป็นแมทฮาร์ดี้เปิดตัวนะจะโยกมันกว่านี้อีกนะครับ คนนี้นี่ไม่ค่อยโยกเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นคนน้องน้องเปิดตัวนี่จะโยกแรงกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นเจมส์ฮาร์ดี้เปิดตัว แมทฮาร์ดี้ครับผม เสียดายครับเจมส์ฮาร์ดี้ไม่ได้มาครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมอย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอยากดูคู่ไหนแมตช์ใดกติกาไหนบอกได้นะครับ ถ้าจัดได้จะจัดให้ชมนะครับผม อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบมวยปล้ำด้วยกันได้รับชมนะครับ โอ้โห โอ้ยคนนี้ ตำนานอีกคนนะเคนครับผม โอ้ยใส่หน้ากากเลยมาเลยครับ แมทฮาร์ดี้นี่โอ้มีท่าใหม่อะ delete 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 ท่าใหม่ โอ้นี่ครับเคนนะเดินมาแล้วครับเคน โอ้ผมเมื่อก่อนนี่ผมชอบเคนมาก ผมรู้สึกว่าเอ้ยทุกวันนี้ผมไม่ชอบอยู่ แต่เมื่อก่อนรู้สึกว่าเคนเท่มาก
Devil's favorite demon.
เห็นเคนในสมัยก่อนนี่ถ้านึกถึงตัวละครในหนังเหมือนเจสันวอร์ฮีเป๊ะเลยครับเหมือนเลย หุ่นยังคล้ายๆกันเลยครับหุ่นแต่ว่าเคนจะกล้ามหนาหนากว่าครับ หุ่นคล้ายกันใส่หน้ากากเหมือนกันดูนิ่งขรึมเหมือนกันครับ ถึกทน ทานเหมือนกันครับ เหมือนนะฮะหน้าโอเคไปเป็น ต้นแบบหรือว่าเคนอาจจะได้ต้นแบบมาจากหนังเรื่องนี้ไม่แน่ใจ เคนไม่เปิดไฟนะฮะโอเคไม่เปิดไฟฮะ เปิดตัว8คนนะเสียเวลามากไม่ได้ครับ คนอื่นๆเขายัง รออยู่อีกครึ่งโหล ไม่ได้เปิดไฟฮะ เปิดตัวหลายคนโอ้คนนี้ฮะ ในอดีตครับว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับในวงการมวยปล้ำยกย่องให้กันเองนะครับ <laughs> มาร์คเฮนรี่ครับผมโห โอ้ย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 โหโหมาร์คเฮนรี่ หนวดเขายาวเฟ้ยฮะ เมื่อก่อนก็หนวดเขาเยอะครับแต่ตอนนี้หน้าตาจะดูมีอายุมากขึ้นโอ้โห เห็นแผ่นที่บริเวณศีรษะด้านหลังนี่คล้ายๆหมู เหมือนหมูเลยครับ โอ้โหดูมันๆอย่างไรไม่รู้นะ เอ้ย โอ้โห โอ้ ดูแบบว่ามันๆหมูๆ
That's the real question.
ไม่จะรอคนอ้วนนะครับผม แต่ว่า <laughs> รู้สึกอย่างนั้นนะ เปิดตัวแบบง่ายๆไม่มีอะไรมากครับเพราะวันนี้เปิดตัวกันหลายคนนะ เดี๋ยวแมตช์กำปั้มจะมาได้ช้าครับผม เคนยังไม่ได้เปิดไฟเลย <laughs> การเปิดตัวเคนยังไม่ได้เปิดไฟเลยครับ โอ้เสียงหวอพยาบาลมาแล้วครับรับคนเป็นเบาหวานด่วน <laughs> ใครเอ่ยใครเอ่ยมาดูครับ โอ้ยผมตั้งแบบนี้แววตาแบบนี้รู้เลยครับผม จะเป็นชายผู้นี้คนเดียวเท่านั้นครับ เซซาโร่เหรอ <laughs> นึกว่าเชมัสโอ้โหอ๋อใช้เพลงเดียวกันเป็นทีมอ๋อทีมเดอะบาร์ โอ้โหเชมัสไม่ได้มาด้วย แหมภาพการเปิดตัวเป็นภาพเชมัสครับ อ๋อใช้เพลงเดียวกันนะเชมัสกับเซซาโร่เป็นทีมเดียวกันทีมเดอะบาร์ครับ เซซาโร่ เดอะบาร์ครับผม เดินมาเรื่อยๆครับผม โหใส่แว่นด้วยครับ คู่แท็กทีมทีมเดอะบาร์นี่ก็ เหมือนจะเคยเป็นแชมป์มาด้วยกันด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิด โอ้หน้าตามุมนี้นี่ดูคล้ายหมอฟันเลยครับ คล้ายด็อกเตอร์คล้ายหมอฟันเลย <laughs> ดูไม่เหมือนนักมวยปล้ำเนี่ยมุมเมื่อกี้ มุมข้างๆดูคล้ายหมอมากกว่าทันตแพทย์ <laughs> คุณหมอ โหใส่แว่นด้วยครับเหมือนเลย คุณหมอเซซาโร่นี่หมอฟันปะล่ะดูฟันเขาซะก่อน ใส่ฟันยางมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้บิ๊กโชว์เหรอมีโชว์ป้ายบิ๊กโชว์เดี๋ยวบิ๊กโชว์จะมาปั้มแล้ววันนี้โอ้ยคนต่อไปใครครับ เพลงไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ครับ โอ้โหน่าจะเป็นคนนี้ครับบัดดี้เมอร์ฟี่ครับผม โอ้โหกล้ามเนื้อสวยครับบัดดี้เมอร์ฟี่ ดูจากทรงน่าจะมีอนาคตไกลนะเมอร์ฟี่เนี่ยถ้าดันให้ดีๆเนี่ยมีอนาคตไกลได้ครับถ้าสมาคมใช้เขาให้เป็นนะ บัดดี้เมอร์ฟี่ครับผม แต่ไม่ต้องรีบดันเร็วครับค่อยๆดันไปแบบว่าหลายๆปีครับถ้าสมาคมดันชายผู้นี้ได้ถูกทางนะโหผมคิดว่าน่าจะทำเงินให้สมาคมได้เยอะชายคนนี้ สมาคมไปปั้มได้เงินอีก แต่ตอนนี้ยังใช้ ไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่ก็จะพูดได้ไม่เต็มปาก เพราะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอยู่นะ โอ้โห เปิดตัวแบบโอ้ก็ดูเท่เนี่ยคือเวทีท่านแน่มีมองมีส่องสาว ส่องสาว หรือส่องกบ <laughs> หาปลา
You talk about Buddy Murphy. He was lost in the weeds of NXT after
อะไรจะพูดอะไรชี้ไปที่หูนี่คือหูหนวกอะปากพูดไม่ได้เลย
Won the Cruiserweight title in his home country.
โอ้ยโอ้ยโยกโอ้ยโยกโอ้ยเดินเหมือนมีปัญหาเว้ยเฮ้ยเดินมีปัญหาโยกนั่งดีกว่า โยกโยกโยกนั่งก็โยกเดินก็โยก ทำไมต้องโยก <laughs> เดินดีๆไม่ได้ <laughs> คนต่อไปใครเอ่ยโอ้โห DC ครับผม DC DC ตัวดีตัวซี <laughs> ตัวแซดนั่นแหละฮะ โอ้โห คนนี้ก็กล้ามเนื้อสวยนะ หุ่นดีเลยคนนี้ ผมทรงผมดูดีเลยครับ ดอฟซิกเลอร์ครับผม เสยผมฮั่นแน่เมื่อก่อนผมดอฟซิกเลอร์ไม่เป็นอย่างนี้จะเป็นแบบ ไม่เท่เหมือนตอนนี้นะ ตอนนี้ผมเท่เลยแหละแต่ตอนนั้นนี่โอ้โห อย่างกับเส้นมาม่าผมเรียกว่าไอ้ผมเส้นมาม่าเพราะผมไม่รู้จักชื่อนะในตอนนั้นนะเรียกว่าไอ้ผมเส้นมาม่า โอ้แต่ทักษะการปล้ำถือว่าดีนะฮะดอฟซิกเลอร์ ท่านแน่ชอบการขึ้นเชือกขึ้นเวทีของเขาจริงๆครับแต่ละคนในวันนี้ ขึ้นแบบนิ่งๆครับ คนอื่นๆรอเปิดตัวกันอยู่ คนต่อไปใครเอ่ยครับมาลุ้นกัน ใครเอ่ย ท่านแน่ อาทูครับ โอ้โหใส่แล้วป่ะไอ้นี่คนนี้ใส่แรปเปอร์ <laughs> What's up What's up สายแล้วอะ อ๋อจะ What's up What's up รีบเปิดตัวไหมคนอื่นเขารออยู่ แรปอะไรของเขา มันเหมือนแรปไปมั่วๆ แรปเปอร์ แต่งตัวออกแนวแรปเปอร์แต่บางทีมองไปก็เหมือนเลเก้ เลเก้ โอ้เพลงนี้ใครแต่งให้พี่เนี่ย <laughs> เหมือนแรปมั่วไปหมดเลย ลักษณะการแรปนี่เหมือนลักษณะแบบว่าแรปมั่วๆแล้วก็ what's up what's up แล้วก็แรปมั่วๆแล้วก็ what's up what's up แล้วก็ยืนรอคนต่อไปฮะขายเอ่ยฮะมีอีกหรือเปล่าโอ้ยมีอีกครับผม รถพยาบาลอีกแล้ว อย่าบอกว่าวันนี้ทีมเดอะบาร์มาครบอ่ะโอ้ยน่าจะใช่ครับน่าจะมาครบวันนี้ โอ้โหถ้าเป็นเพลงเปิดตัวเพลงนี้นี่ออกมาแล้วคนหนึ่งเพราะฉะนั้น อีกคนหนึ่งครับเป็นใครไปไม่ได้ครับทีมนี้มี2คนออกมาหนึ่งก็ต้องเหลืออีกหนึ่งครับนี่แหละครับโอ้โห เสียดายไม่ได้เปิดตัวด้วยกันนะครับเนื่องจากไม่ได้อยู่ทีมเดียวครับเป็นการปล้ำแบบ8คน โอ้วันนี้เดอะบาร์มาครบครับ แต่ว่า เดอะฮาร์ดี้บอยมาไม่ครบนะมาแค่แมทฮาร์ดี้เดอะฮาร์ดี้บอยมาไม่ครบ โอ้โหใส่แว่นเหมือนกันครับ เชมัสครับผม คนนี้ก็กล้ามเนื้อสวยนะแต่รู้สึกว่าช่วงหลังนี่จะแบบว่า มีไขมันเพิ่มขึ้นมาหน่อยโหเมื่อก่อนนี่เชมัส ตอนมาใหม่ๆนี่ทรงผมเท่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 กว่านี้ไม่ได้แต่งอะไรมากขนาดนี้หรอกแต่ว่าดูเท่กว่าอันนี้ดูแต่งแบบแต่งเกินไปอ่ะจนมันดูแบบยังไงไม่รู้นะ เอาเคนมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
Has a bad habit of getting
เคนมาทำอะไรของเขาเนี่ย
on the grand stage.
อยู่ก็โผล่มาเฉยเลยเขาต้องเปิดตัวอยู่ ขึ้นมาบนเวทีเฉยเลยเคน
Whether it's tag team or singles competition,
เฮ้ยเคนทำอะไรเคน
Sheamus is one of the most physically threatening superstars in all of WWE.
เขาเปิดตัวอยู่ขึ้นมาบนเวทีเฉยเนี่ย พัน เอาชนกัน เฮ้ยเคนอยู่ๆขึ้นมาบนเวทีเฉยเลย
These superstars
เอาเริ่มแมตช์กันปั๊มครับ
ready to go here.
เอาตีแล้ว8คนครับกติกาอย่าลืมนะครับ Elimination Chamber กติกานี้สนุกครับผมชอบมาก
To bring the full might of his
กดออกทีละคนครับจนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายตอนนี้มาร์คเฮนรี่เล่นงานดอฟซิกเลอร์ส่วน
crashing down on his opponent.
เชมัสประกบ คู่กับอา ทูธเซซาโร่ประกบคู่กับ
Kane's strength is only outweighed by his fury.
เคนแมทฮาร์ดี้ปะทะบัด
You do not want to get on his bad side.
ดี้เมอร์ฟี่ ครับผมตอนนี้ 8คนอยู่ บนเวทีหมดครับ
Not that he really has a good side.
แต่ตกไปแล้วครับคนหนึ่งครับผม แล้วก็ตามลงไปตีข้างล่างครับ
Slam!
โอ้ตอนนี้ไม่รู้จะพาก คู่ไหนดีครับบัดดี้เมอร์ฟี่ก็โดนแมทฮาร์ดี้เหวี่ยงตกไปเหมือน
And would you look at the face on the world's strongest man?
กันครับ โอ้เคนถีบหน้าเซซาโร่หงายครับส่วนมาร์คเฮน รี่ครับ
Especially when there are no countouts.
กำลังโดนดอฟซิกเลอร์เล่นงานอยู่ครับผม
Crashing to the floor.
โอ้ยเชมัสแบรี่ปัสแบรี่ overhead suplex ใส่อาร์ทูธครับ
On the mark.
ครับบนเวทีครับเหลือดอฟซิกเลอร์กับ
A striking blow.
มาร์คเฮนรี่ครับ
Oh, right to the throat.
มาร์คเฮนรี่พี่ใหญ่ครับเล่นงานดอฟซิกเลอร์อยู่
R-Truth with a nice reversal.
โอ้โหลงไปปล้ำข้างล่างกัน3คู่6คน อ่ะเหลือข้างบนแค่ 2จับกด
Kane's enjoying himself now.
กรรมการนับ
Very curious
ยังไม่ได้นับเลยครับผม
pinfall at this point. Dolph can A lot more punishment than that.
มาร์คเฮนรี่เดินมาถีบ หน้า
Oh, what a boot.
ดอล์ฟซิกเลอร์หงายไปครับ ส่วนตอนนี้ด้านล่างเป็นยังไงบ้างครับด้านล่างเคนก็ปะทะบัดดี้เมอร์ ฟี่โดน
I know what Cesaro's trying to do, but I'm not sure I agree with his tactics here.
เตะแต่เคน เหวี่ยงกลับได้ ครับไม่เป็นไรครับ เฉยๆ เล่นงานบัดดี้เมอร์ฟี่กลับครับ
Backbreaker.
จับบัดดี้เมอร์ฟี่ลุกขึ้นครับเคนต่อยบล็อกได้เตะกลับ ครับผมเมอร์ฟี่
That's going to hurt. Tear your hamstring.
กระโดดเกี่ยวคอเคนลงมาครับโอ้โห
Unbelievable athleticism.
โอ้โหส่วนข้างบนนี่
Down in a hurry.
ดอล์ฟซิกเลอร์โดน Samoan Drop ครับ
Producing a trampling.
ถ้ามาร์คเฮนรี่ใช้น้ำตัวทับไปด้วยนี่จะแรงมากนะ แต่อันตราย ครับ
That's a good way to make your presence felt.
มาร์คเฮนรี่กับดอล์ฟซิกเลอร์ก็ยังคงปะทะกันอยู่แต่มาร์คเฮนรี่
Big punch finds its mark.
จะดู เหนือกว่านะ ดอล์ฟซิกเลอร์ก็สู้ครับ
Wow, what a sequence.
clothesline ไม่โดนนะมาร์คเฮนรี่หลบได้ อีก
Man, Mark Henry, what offense.
ดอล์ฟซิกเลอร์โดนมาร์คเฮนรี่เล่นงานอยู่แล้วครับ
Tough situation to be in right here.
ผม พาเดินเล่นครับยกแล้ว
Launched with a belly-to-belly.
เอาไปโยนดีกับเชือกครับผมโอ้โห
And Sheamus reverses it.
ส่วนข้างล่างก็ตีกันมั่ว
And Ziggler gets out of the way quickly.
ตัวหลิวเลยครับ โอ้ dropkick กับมาร์คเฮนรี่ล่วงได้ด้วย
Lightning speed from Dolph.
โอ้ส่วนเคนกับเมอร์ฟี่ยังสู้กันอยู่นะ
Spinning arm breaker.
แมทฮาร์ดี้กับเซซาโร่ยัง ปะทะกันอยู่
Connected on that. Oh, yeah, here's Dolph Ziggler.
ซึ่งเซซาโร่ก็มากับทีมเพราะแต่แมทฮาร์ ดี้มาคนเดียวครับฮาร์ดี้บอยมาคนเดียวเดอะฮาร์ดี้บอย
Great focus from R-Truth.
มาแค่แมทครับ
Striking blow.
ส่วนเดอะบาร์มาครบเลยครับ
Tough spot to be in.
เดอะฮาร์ดี้บอยนี่ถ้ามีเจฟใหม่คนครบเลยครับผม
Bang, right in the face.
โอ้โหเชมัสหัวแตกแล้วครับเจออาทูธ
That was brutal, and now the blood is flowing from Sheamus' face.
เวียงอากระเสาเหล็กหัวแตกครับผมแตกหนึ่งสวยพี่
Gets out of dodge there.
สวยแตกหนึ่งแต่ไม่รู้จะมีแตกสองหรือเปล่าในแมตช์นี้มีตั้ง8คนนะ
Inside the ring now.
หัวแตกเร็วมากอะหัวแตกเร็วอะ เชมัส
Spinning kick to the gut.
เชมัสเหมือนจะโดนเล่นสองอะ อาทูธคนเดียวเชมัสพลิกกลับมาได้ครับผม
Big boot.
บางอาทำนาเชหัวแตกครับนาเช
He's one step ahead there. Great technical know-how on display.
จะทำยังไงดีฮะ
I still think the best drop
จะเล่นงานเขาโดนเขาดึงคอเฉยเลยครับผมเชมัส กำลังจะเล่นงานเขาอยู่แต่ช้าครับมัวแต่ช้าเขาฟื้นตัวได้เขาดึงคอเลย
Floor.
โดนจับแบกใส่เป็น power slam ครับผม โอ้โหข้างล่างก็แบบว่า มั่วซั่วเละเลยครับข้างบนเหลือแค่อาทูธกับเชมัสครับผม
Locked in.
สอง คน
This is a great way to wear down your opponent.
เหลืออยู่ 2 คนครับ โอ้โหเกลื่อนกลาดไปหมดอะ เอาเชมัสก็เหวี่ยงอาทูธลงไปได้ครับ แก้ได้
He's climbing the rope. Here we go.
โอ้ยเมอร์ฟี่กระโดดโอ้โห ลังกาหน้าครับใส่เคนเคนนอนอยู่ข้างล่างโดนไปเต็มๆแล้ว
Running STO plant.
เตะครับเตะเมอร์ ฟี่
Nicely done.
เคนกับเมอร์ฟี่นี่สู้กันนานเลยนะ
Nice neck breaker.
ไม่มีใครยอมใครอะผลักกันได้เปรียบว่าเคนกับบัดดี้เมอร์ฟี่
Mark Henry reverses it.
มาเอาแล้วเคน จะหยิบอาวุธแล้ว เอาอะไรเอ่ยเคนหยิบเก้าอี้ครับ ทำยังไง ตีเต็มหัวเมอร์ฟี่นะครับผมแมตช์นี้ไม่มีกติกานะครับลืมบอกไปครับตีอีกตี
Line.
ตี ตีเข้าไปตี
Using
ตีเอาหลบได้ เอาแย่งเก้าอี้เคนได้ครับ
in the way he
จับเคนใส่ Russian Sweep ครับผม โอ้โหเคนคุ้มเลยครับผมใช้เก้าอี้คุ้มเลยหลังจากที่สูสีผลัดกันได้เปรียบกันไปกันมา เคนจัดเก้าอี้เข้าไปนี่ถึงก็ได้เปรียบไปเลยครับระดับหนึ่งเตะไปที่ ต้นขาเมอร์ฟี่ครับเคนถีบหน้าหงาย
On the mark.
ส่วนข้างบนนะโอ้โห เชมัสโดนเล่นงานบริเวณหัวอีกแล้ว โดยอาร์ทูธคนเดิมครับบูลด็อกใส่เชมัส ส่วนแมทฮาร์ดี้จับดอฟซิกเลอร์ไปไหนครับเอาไปดีใส่เชือกดีกว่าดีใส่เชือกดีกว่าโอ้ยเมอร์ฟี่กับเคนยังต่อยกันไม่หยุดนะฮะเหมือนอาฆาตกันมาทั้งที่มีปัญหากันเคนศอกใส่เมอร์ฟี่ไปครับ เอาโดนเมอร์ฟี่ต่อยกับเวียงเคนเข้า turnbuckle อาจจะต่อยเคนหมุนกลับอาจจะต่อยแต่ไม่ทันอีเมอร์ฟี่เวียง โดนถีบครับผมเคนกระโดดถีบใส่ปลายคางเคนเลยฮะ จับเคนลากมาทำอะไรฮะนึกว่าจะกด จับเคนลุกขึ้นนะยังไม่กดทำอะไรดีจับเคนมาเดินเล่นดีกว่าพาไปเดินเล่น เอาไปเหวี่ยงลงข้างล่างครับผม ตามลงไปตีกันต่อหรือเปล่าคนนี้นั่นแหละครับผมตามคาด เดี๋ยวก็ตีกันต่อ <laughs> โหตีกันอย่างนี้สงสัยมีประเด็นแน่ต่อไป เดี๋ยวได้มีประเด็นเยอะแน่ ตีกันอยู่ตั้งนาน ผู้อื่นกับเขามีสลับคู่บ้างครับอุ้ยมาเคลลี่ครับจับ
This is Mark Henry's
เชมัส ใส่ท่าไม่ตายแล้วกดแต่ไม่ได้เขาติดเชือกติดเชือกครับผมโหถ้าไม่ติดเชือกเชมัสที่มีโอกาสไปได้แล้วมีโอกาสแพ้ได้แล้วหัวแตกด้วยแล้วโดนท่าไม่ตายอีก
Belly to belly suplex.
หัวแตกแต่ไม่ค่อยเห็นเลือดนะ
Back in from the floor.
เคนกับเมอร์ฟี่ยังซัดกันอยู่โอ้ย เมอร์ฟี่โดนลูกหลงดอฟซิกเลอร์กับแมทฮาร์ดี้ฮะแต่เหมือนไม่ค่อยสนใจเลยจะไปตีเคนเดียวอ้าวเอาแล้วครับเอาดอฟซิกเลอร์แล้วไม่สนแล้วเปลี่ยนนะเปลี่ยนคู่
About himself right now.
เคนหาคู่ปล้ำไม่ได้อะมาเจอกันอีกแล้วเคนกับเมอร์ฟี่ <laughs> ส่งมาเคลลี่เหวี่ยงเชมัสอุ้ย reverse ไปเกือบโดนกรรมการนะ มาร์คเฮนรี่ โอ้ยบัดดี้เมอร์ฟี่ล็อกคอเคนครับใส่ sleeper hold เคนซอก เหวี่ยงทิ้งไปแล้วครับผมเหวี่ยงไปด้านหน้าเป็นการแก้ที่ถูกต้องครับผมสำเนาถูกต้อง แม้ที่ใส่ suplex เมอร์ฟี่ครับ กระทืบเมอร์ฟี่จับบัดดี้เมอร์ฟี่ลุกขึ้นนะเคนขึ้นเชือก turnbuckle ครับขึ้น turnbuckle แต่ก็ลงมาทำอะไรไม่ได้ฮะเขาตีกันไปแล้ว
Expert prowess
เมอร์ฟี่ซัดกับแมทเชซัดกับมาร์คเฮนรี่ครับผม8คนยังอยู่ครบนะครับตอนนี้ตีกันมั่วมาก บัดดี้เมอร์ฟี่สลับคู่มาเป็นแมทฮาร์ดี้แล้วครับผมส่วนเคนไปซัดกับดอฟซิกเลอร์
Man, Sheamus showing some of that
เคนเล่นงานดอฟซิกเลอร์อยู่ครับบัดดี้เมอร์ฟี่ก็ หมุนเตะครับใส่แมทฮาร์ดี้ต่อย จับแมทฮาร์ดี้ครับเอาแขนพาดคอยก เอาไปพาดกับเชือกเส้น3บิดเป็น neckbreaker ครับผม swing neckbreaker สวยงามมาก
Ziggler turns it around.
ส่วนดอฟซิกเลอร์ใส่จอมเบเกอร์ครับใส่เคน DDT ใส่เคนหัวทิ่มนะครับผม
Henry got him there.
เอาเคนพลิกกลับมาได้ จับเอาโดนดอฟซิกเลอร์จับเบี่ยงไปก่อนนะ อาจจะขอบ
He might have been waiting on that one.
barricade ที่กั้นคนดู เหวี่ยงเคนขึ้นไปบนเวทีเอาแล้วครับทั้ง8คนกลับขึ้นไปบนเวทีแล้วหรือเปล่านั่นแหละครับผมแน่นอนครับ เอาอาโทสกดเซซาโร่เอาเซซาโร่ไปแล้วครับผมไป1คนครับเซซาโร่ไปรายแรกครับเดอะบาร์หายไป1ครับมาเป็นแพ็คคู่ก็หายไปเร็วครับ เอาเดอะบาร์เหลือ1ชื่อเสียงของเดอะบาร์ครับเชมัสแบกอยู่ไหลกระแทกลงไปครับ บัดดี้เมอร์ฟี่ครับเล่นงานอาร์ทูจับเบี่ยงหงายไปครับส่วนเคนเล่นงานแมทฮาร์ดี้เอาไปดีกับเชือกครับผม โอ้โหส่วนเชมัสโดนมาร์คเฮนรี่เล่นงานครับ
Finds a way to reverse.
ไหลกระแทกกับขอบเวที ดอฟซิกเลอร์นอนอู้อยู่เคนจับแมทฮาร์ดี้ลุกขึ้นโอ้ยมาร์คเฮนรี่จะหยิบอาวุธครับโอ้ยจับแมทฮาร์ดี้ใส่ทำไมตายนะครับเคน Tombstone Piledriver ครับผมจับกดไปเลยไหมครับมาร์คเฮนรี่ถือดาบเมโดมาครับเคนกดกรรมการนับ1 2 3นั่นเลยครับ แมทฮาร์ดี้ไปอีกคนครับเหลือ6คนครับผมแมทฮาร์ดี้ไปเป็นคนที่2เคนเก็บไป1ครับอาร์โทเก็บไป1เอามาร์คเฮนรี่เอาดาบเคนโดมาแต่โดนเชมัสตีซะเองครับเชมัสแย่งได้แล้วตีกลับเลยครับผมตีคุ้มเลย <laughs> ชูแขนฮะ กลางแขนเอาดอฟซิกเลอร์จับเคนกดกรรมการนับ1 2 3เคนตายแล้วครับผมโอ้โหน่าเสียดายมาก สงสัยโดนท่าซิกแซกครับน่าจะโดนท่าซิกแซกของดอฟซิกเลอร์ เคนเก็บไป1คนฮะแต่ตอนนี้ดอฟซิกเลอร์มาเก็บเคนต่ออาโทษกับดอฟซิกเลอร์เก็บคนละ1คะแนนครับ แล้วไปรุมเล่นงานเมอร์ฟี่แกตายแน่ไอ้เมอร์ฟี่ตายอย่างเงี้ย ตายแน่ไอ้เมอร์ฟี่เอ้ยโดนสองคนที่เก็บผู้ต่อสู้ได้อ้าวครับแต่เชมัสจะใส่ท่าไม้ตายมาร์คเฮนรี่ครับจับเสียบก็ล็อกยกไหวครับไหวครับผม
Power of the Celtic
ไหวครับจับใส่เป็น Shell Shock ครับผม Shell Shock
landing. That might be the
Shell Shock นั่นแหละครับ Shell Shock จับกดกรรมการนับ1ไม่น่ารอดครับ2 3นั่นแหละครับเรียบร้อยครับ มาร์คเฮนรี่ไปคนที่3ครับผม เฮ้ยไม่ใช่คนที่3ที่คนที่4โอ้ยเหลือเชมัสประกบคู่อาร์ทูธดอฟซิกเลอร์ประกบคู่เมอร์ฟี่โอ้ยดอฟซิกเลอร์ทิ้งศอกใส่เมอร์ฟี่รัวๆครับผมทิ้งศอกทิ้งศอกอีก ทิ้งศอกอีก ทิ้งศอกโอ้โหทิ้งศอกเฮ้ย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 ยืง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 หมุนหมุนหมุนชอบชอบชอบเสยผมทิ้งศอกอีกทีหนึ่งครับเมอร์ฟี่ตายอย่างเครียด ส่วนเชมัสครับกำลังโดนอาร์ทูธเล่นงานอยู่จับกดกรรมการนับ1 2 3ไปอีกคนแล้วครับผมอาร์ทูธเก็บไป2ศพครับ2คะแนนดอฟซิกเลอร์เก็บ1เมอร์ฟี่ยังเก็บไขไม่ได้ครับ แล้วครับผมตอนนี้เหลือกันกี่คนเอ่ย3คนหรือเปล่า3คน จับใส่อาจจะใส่ suplex เมอร์ ฟี่
The elbow nailed it.
ดิ้นหลุดได้
Look at this. Dolph Ziggler doing some good work here.
แต่ดอ ฟซิกเลอร์มาปั้มต่อแทนหมุนหมุนหมุน DDT ครับผมใส่อาร์ทรูธอาร์ทรูธเก็บ2ดอฟเก็บ1นะครับ
Look at this.
ทิ้งเข่าใส่อาร์ทรูธครับดอฟซิกเลอร์
A humiliating slap.
เมอร์ฟี่เตะใส่คอดอฟซิกเลอร์แต่ยังไม่ร่วงเซเซเซ ดีดไปด้านหลังนะครับผม
Monkey flip. <laughs> I love it.
โอ้โหเชมัสยังไม่ฟื้นเลยครับผม กำลังพยายามลุกอยู่เชมัสนี่แพ้ไปแล้วนะครับ เอ้ยดอฟซิกเลอร์ข้ายืนอยู่คนเดียวเว้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ยนี่เลยเจ๋ง
Dolph is strutting, but he best remember, pride comes before the fall.
จริง ยืนอยู่คนเดียว นะ อาร์ทูธกับดอฟซิกเลอร์จะซัดกันต่อไหมครับ เมอร์ฟี่จะชุบมือเปิดที่หลังหรือเปล่าให้สองคนนี้ซัดกันไปก่อน โอ้ยหักคอใส่ดอฟซิกเลอร์ดอฟซิกเลอร์นอนตายอย่างเครียดนะจับกดหรือเปล่า
This could be it.
จับกดกรรมการนับ1 2 3แต้มหรือเปล่า3ครับโอ้ย
Ziggler has been
อาร์ทูธเก็บไป3คนนะครับเกือบครึ่งหนึ่งครับ ถ้านับจำนวนตอนนี้ก็เก็บไปครึ่งหนึ่งอะแต่เกือบครึ่งของการแข่งขันแล้ว
Can he do
โดน slam แล้วจับกดกรรมการนับ1 2ยังทนได้อาร์ทูธเหลือ2คนแล้วครับโอ้โหอาร์ทูธเก็บไปหลายคนอย่างนี้เชียร์เมอร์ฟี่ดีกว่าฮะเมอร์ฟี่เอาใจช่วยเมอร์ฟี่ยังเก็บใครไม่ได้เลยจับใส่ sleeper hold
He's got the sleeper locked in. The sleeper hold is locked in.
sleeper hold ล็อกคอครับล็อกคอล็อกคอล็อกคออาร์ทูธ
This could be it.
ล็อก
Battling to get the upper hand.
ล็อก บิดบิดหมุนหมุนหนุนหนุนบิดไปบิดมาโดนกระตุกคอครับโอ้โหเซเซเซพยายามไม่ล้มครับแต่ก็ซุดไปหน่อยครับอาร์ทูธจับเมอร์ฟี่ยก Power Slam โอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะเมอร์ฟี่จับเมอร์ฟี่ลุกขึ้นฮะต่อยเมอร์ฟี่บล็อกได้เตะกลับครับผมไม่ยอมมันง่ายๆเอ้ยสู้มันจนถึงเหลือ2คนไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วถีบหน้ากระทืบอุ้ยแตกครับผม อาร์ทูธแตกคนที่2แตก2สวยพี่สวยครับแบบนี้จับอาร์ทูธยกขึ้นครับเมอร์ฟี่ ยกทิ้งเลยครับผมจับกดกรรมการนับ1ชนะหรือเปล่าครับ2 3นั่นเลยครับ บัดดี้เมอร์ฟี่ชนะครับ โอ้โห
Now let's take a look back at these guys in action.
เนี่ยจังหวะนี้ เซซาโร่ตบใส่บ้องหูมาร์คเฮนรี่อาร์ทูมาต่อยต่อแล้วก็ตบฮะ ส่วนจังหวะนี้ครับดอฟซิกเลอร์จับแม็กซ์ดี้กดยังไม่ได้ได้หนึ่ง ตอนจังหวะนี้มาร์คเฮนรี่ใส่ท่าไม่ตายครับผมถ่ายท่าไม่ตาย เชมัสจะติดเชือกนะครับติดเชือก ส่วนตรงนี้อาร์ทู ใส่ หักคอนะผม และจังหวะนี้เล็กดอกใส่เคนโดยดอฟซิกเลอร์แล้วก็จบแมตช์ครับ บัดดี้เมอร์ฟี่ครับ จับกดใครไม่ได้แล้วครับผมมากดได้คนสุดท้ายแล้วชนะเลยอาทูจับกดมาตั้งนานทั้ง3คนแต่ไม่ชนะ
Like that,
จับกดมา3คนนะเหมือนกับจับศัตรูให้เมอร์ฟี่เลย
And as we expected,
เสร็จแล้วนี่ก็มาเจอกัน2คนนะกลายเป็นเมอร์ฟี่ชนะ โอ้โหกดคนเดียวพอแล้ว ไม่ต้องกดหลายคนเหมือนอาทูนะกดทีเดียวพอ ขอให้สนุกในการรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายวู้